Fun, fun, fun with phonics. Ah, in the alphabet fun. มาสนุกด้วยกันนะ The alphabet fun.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ The Alphabet's Fun เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะ ว่าวันนี้พวกเราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไร
C C C
เพื่อนๆได้ยินกันหรือเปล่าคะ
C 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 C.
เสียงมาจากทางนู้นด้วย หรือว่าจะเป็นเสียงของตัวอักษรในวันนี้ น่าสนุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ออกัสว่าพวกเราไปหาคำตอบด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
E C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 . What a boring party. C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  N S E fancy. Wow, it's a cool fancy party. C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 . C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 . C. J U S E juicy. What a juicy fruit! Delicious! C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  S P I S E spicy. Oh, this looks very spicy. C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  E M R G N S E emergency. What an emergency case!
Get well soon. Bye bye.
เสียง C ที่เราได้ยินกันในตอนแรกก็คือเสียงของตัว C และตัว Y นั่นเองค่ะ C วันนี้เป็นเรื่องราวของ C ที่เป็นนักเดินทางค่ะ เขาได้ไปเที่ยวและชิมอาหารต่างๆ อย่างเช่นในตอนที่ C ได้กินส้มตำ C ได้ใช้คำว่า spicy เติมรสชาติเผ็ดลงไปในส้มตำโดยการเติมพริกหลายเม็ดเลยค่ะ หลังจากที่ C ได้กินส้มตำก็ทำให้ปวดท้อง ไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลเลย โอ้โห เพื่อนๆก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ในการเติมรสชาติเผ็ดลงไปในอาหาร ถ้าเติมเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้เราปวดท้องเหมือนซี่ได้นะคะ เพื่อนๆระวังกันด้วยนะคะ ออกัสเป็นห่วง ว่าแต่เพื่อนๆจำคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย C ในวันนี้กันได้หรือเปล่าคะ ถ้ายังจำไม่ได้เราไปทบทวนคำศัพท์ด้วยกันเลยค่ะ ร้องตามออกัสเลยนะคะ One, two, three, let's go. F N S E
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 Fancy หรูหราไม่ธรรมดา
Fancy หรูหราไม่ธรรมดา
เก่งมากเลยค่ะ J U S E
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 Juicy ชุ่มฉ่ำ
Juicy ชุ่มฉ่ำ
เก่งมากเลย S I spy
I spy
S E C
S E C
Spicy เผ็ด
Spicy เผ็ด
Awesome E M R
E M R
J N S E
J N E
Emergency ฉุกเฉิน
Emergency ฉุกเฉิน
Good แล้ววันนี้พวกเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มอีก สี่ คำเลยค่ะ ได้เวลาของ Phonics Game แล้วค่ะ มาทดสอบการฟังของพวกเรากัน มีกล่องวิเศษมารอเราแล้วค่ะเพื่อนๆ กล่องวิเศษตั้งสามใบแน่ เพื่อนๆต้องจำกันให้ได้นะคะ ว่าในกล่องสามใบนี้มีอะไรอยู่ข้างในบ้าง กล่องใบที่หนึ่ง Juicy กล่องใบที่สอง Spicy และกล่องใบที่สาม Emergency จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นคราวนี้พวกเรามาฟังเสียงแล้วทายกันดีกว่าค่ะ ว่าเสียงที่พวกเราได้ยินอยู่ในกล่องใบไหน ฟังกันให้ดีๆนะคะ
Spicy.
อ๋อ คำว่า spicy นี่เอง ว่าแต่คำว่า spicy อยู่ในกล่องใบไหนคะเพื่อนๆ หนึ่งเหรอคะ อืม หรือว่าจะเป็นกล่องใบที่หนึ่งนะ อ้าว ไม่ใช่กล่องใบที่หนึ่งค่ะ เป็นคำว่า juicy แทน งั้นเรามาทวนกันอีกสักรอบดีกว่าค่ะ กล่องใบที่หนึ่ง juicy กล่องใบที่สอง spicy และกล่องใบที่สาม emergency จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นคราวนี้พวกเรามาฟังเสียงแล้วทายกันดีกว่า ว่าเสียงที่พวกเราได้ยินอยู่ในกล่องใบไหน คราวนี้เพื่อนๆต้องฟังให้ดีๆเลยนะคะ
Spicy.
อ๋อ คำว่า spicy นี่เอง spicy อยู่ในกล่องใบไหนนะ เพื่อนๆคิดว่าอยู่ในกล่องใบไหนคะ สองนะคะ แน่ใจหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆแน่ใจ น่าจะอยู่ในกล่องใบที่สอง เย้ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือกล่องใบที่สอง คำว่า spicy ที่แปลว่าเผ็ดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆเก่งมากๆเลย Good ได้เวลามาสนุกกับ Phonics Fun กันแล้วค่ะ ในช่วงนี้พวกเราจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกเสียงภาษาอังกฤษในแบบของตัวเอง เราไปดูผลงานจากเพื่อนๆทางบ้านกันเลยค่ะ
S P I spy E C spicy. This is really spicy. E M R emer J N J E C emergency. This is an emergency case. <laughs> Bye.
โอ้โห เพื่อนๆแต่งประโยคกันได้เก่งมากๆเลย เราสามารถใช้คำว่า very มาแต่งประโยคได้อีกหลายประโยคเลยนะคะ อย่างเช่น The weather is very hot. อากาศร้อนมากๆเลย The weather is very cold. อากาศหนาวมากๆ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียเจ๋งๆ ไอเดียดีๆ ในการออกเสียงภาษาอังกฤษในแบบของตัวเอง ก็สามารถส่งคลิปวิดีโอมาได้ทาง Facebook Fanpage The Alphabet's Fun ค่ะ ส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ ออกัสรอดูอยู่ แล้วมาสนุกกับการออกเสียงภาษาอังกฤษด้วยกันใหม่ใน The Alphabet's Fun มาติดตามชมกันนะคะ ว่าครั้งหน้าพวกเราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ มาสนุกด้วยกันใน The Alphabet Fun บ๊ายบาย
H Z I Z E I E
J Z J.